สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Defi จอ ZD ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นระบบ Multi-link สายลิงก์เส้นเดียวเหมือนของแท้เลย ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ ไส้ในสี่คอ ซึ่งแตกต่างจากตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะเป็นสายตัวนี้นี่สายเส้นใหญ่ๆเลยอ่าไส้ในเป็นสิบกว่าคอเลยครับผมอ่าอันนี้ตัวใหม่จะเป็นแค่สี่คอนะครับ เหมือนของแท้ทุกอย่าง ซึ่งค่าที่วัดได้เนี่ยก็ขึ้นวัดได้เหมือนของแท้เลยอ่าก็จะมีวัดโวลต์ vacuum water temp oil temp oil pressure ความเร็วนะครับ อันนี้ขึ้นหมดนะครับ วัดรอบอะไรขึ้นทุกอย่าง คันนี้ลงเซ็นเซอร์ครบนะครับผมอ่าเรามาดูการการใช้งานก็สามารถสลับตำแหน่งการแสดงผลได้ครับ อันนี้เปลี่ยนหน้าได้เหมือนของแท้อ่าอันนี้เป็นรอบกับความเร็วนะครับ มี shift light ข้างบนตั้งได้ อยากให้เตือนเที่ยวไหร่ตั้งได้หมดนะครับ จับทริปจับอะไรได้หมดเหมือนของแท้ทุกอย่างนะครับผมอ่าแล้วเรามาเปลี่ยน สมมติเราอยากสลับหน้าค่าต่างๆนะครับ ให้มันโชว์ อยากโชว์วัดอยากจะดูวัดรอบอ่าเราก็กดเปลี่ยนได้อ่าวัดรอบมาแล้วอ่าสลับค่าต่างๆได้ วันนี้อยากเห็นวัดรอบ วันไหนอยากเห็นวัดโวลต์ก็สลับเองได้เลยนะครับ กดไม่ยากนะครับผมอ่าอ่าสลับได้ทุกอย่างเหมือนของแท้นะครับ สามารถ dimmer ได้ ปรับแสงได้เวลาแสบตาอ่า drop แสงได้เหมือนของแท้ทุกอย่างเลย ก็ปรับสว่างสุดไว้นี้เป็นจอส้มแท้นะครับผม จอส้มแท้จากโรงงานเลย ไม่ใช่จอแปะฟิล์มเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้าน Success Racing Shop นะครับผม ขอบคุณครับ